สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา 3 จังหวัดพิษณุโลก จะพามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งกองทุนหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จ ทั้งการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้าน และโครงการประชารัฐ และวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สถาบันการเงินชุมชนต้นแบบ ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคลองขุดหมู่ที่ 5 ตำบลหอไกรอำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขาดำเนินการทำอะไรกันอยู่ค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับประธานกองทุนหมู่บ้านนะคะ นายนิมิตโรจนกิติยากรกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิมิต
เอาปลายมายังไงเชิญนั่ง
ค่ะ มาหาพี่เนี่ยแหละค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะให้พี่นิมิตนะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็ความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้านนะคะ ที่สามารถพัฒนามาเป็นสถาบันการเงินชุมชนแห่งนี้นะคะ
กองทุนหมู่บ้านคลองขุดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เงินทุนสวัสดิภาพสวัสดิการการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนครัวเรือนสมาชิกมีความเป็นอยู่ที่พอเพียงอบอุ่นเข้มแข็ง สู่การมีภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจและสังคม กองทุนหมู่บ้านคลองขุดมีการปล่อยเงินกู้ให้กับสมาชิกเป็นรายปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ6 บาทต่อปีขณะนี้มีเงินในบัญชีทั้งสิ้น 2,800,000 กว่าบาท สถาบันการเงินชุมชน บ้านคลองขุดเกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าสมาชิกมีการออมเงินอยู่ในบัญชีแต่ไม่สามารถที่จะนำเงินดังกล่าวมาปล่อยกู้ได้ ทางสทบสาขา 3 พิษณุโลกจึงให้คำแนะนำ ไปอบรมเพิ่มความรู้เพิ่มศักยภาพและกลับมาเปิดเป็นสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2559 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 150 ราย มีเงินในบัญชีทั้งหมด 1,400,000 บาท สมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตรทำนา มีหลายท่านที่นำเงินไปลงทุน และประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ
แล้วก็มีสวัสดิการอะไร มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้คนในชุมชนได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ค่ะ
มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานสมาชิกกองทุนปีละ 5,000 บาท อาบน้ำผู้สูงอายุ ประเพณีสงกรานต์เรามอบให้กับหมู่บ้านปีละ 4,000 บาท กิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านเช่นวันพ่อวันแม่ เรามอบให้กับหมู่บ้านปีละ 4,000 บาทส่งเสริมกีฬาให้เด็กและเยาวชนในหมู่บ้านไปเล่นกีฬาต้านยาเสพติดเรามอบให้ปีละ 5,000 บาท เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ ปีละ 4,000 บาทอุดหนุนเหล่ากาชาดอำเภอบางมูลนากปีละ 1,000 บาท สนับสนุนอสม.เพื่อจัดทำจปฐ.ปีละ 1,600 บาท สนับสนุน งานชาปนกิจศพของหมู่บ้าน และยังทำโครงการร่วมกับบริษัททิพยประกันภัยในการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้ปีละ 150,000 บาท
กู้เงินมาจากสถาบันการเงินชุมชนเพื่อมาประกอบอาชีพเลี้ยงปลา แต่ก่อนนี้มีแค่3กระชังจนปัจจุบันนี้มีถึง17กระชังทำให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวและสมาชิกในครอบครัวให้มีความสุขผมดีใจที่ได้รับโอกาสจากสถาบันการเงินชุมชน
ท่านผู้ชมคะ กองทุนหมู่บ้านคลองขุดได้รับการจัดสรรงบประมาณโครงการประชารัฐทั้ง 3 โครงการจากรัฐบาล เป็นเงินงบประมาณ 500,000 บาท 200,000 บาท และ 300,000 บาท และได้รับการคัดเลือกให้เป็นโครงการประชารัฐตัวอย่างรางวัลชนะเลิศของจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ
ครับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านคลองขุดหมู่ที่ 5 ตำบลหอไกรนะครับส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนานะครับ หลังจากที่เรามีการประชุมสมาชิกนะครับว่าต้องการทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับมติที่ประชุมก็ลงมติว่าจะสร้างโรงสีข้าวเพราะ สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยต้องการที่จะมีโรงสีข้าวไว้สีข้าวกินเองเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับชาวบ้านทำนาแล้วเนี่ยเอาข้าวไปขายหมดนะครับไม่มีข้าวเปลือกหรือว่าไม่มีโรงสีที่จะสีข้าวรับประทานเองนะครับงบประมาณที่ได้มาก็คืองบประมาณ 500,000 บาทครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2559 ในการจัดตั้งโรงสีข้าวหลังจากนั้นได้เงินก้อนที่2มาคือ 200,000 บาทนะครับ เพื่อที่จะมาขยายต่อเติมโรงสีข้าว แล้วก็ห้องบรรจุภัณฑ์นะครับกระสอบเครื่องเย็บกระสอบนะครับปี 2561 นะครับได้งบมาอีก 300,000 บาทเพื่อจัดซื้อรถ ขนส่งเพื่อพาหนะนะครับเป็นรถยนต์ใช้บรรทุกข้าวเปลือกและข้าวสารนะครับไปจำหน่ายตามที่ต่างๆแล้วก็บริการชุมชน เวลาหมู่บ้านมีกิจกรรมเช่นงานศพงานแต่งส่งเสริมกีฬานะครับชุมชนก็สามารถนำรถคันนี้ไปใช้ได้
เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านคลองขุดหมู่ที่ 5 ตำบลหอไกรครับ ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งได้ทำข้าวอินทรีย์อยู่ในตำบล หอไกรนะครับ ซึ่ง ทางกองทุนก็ได้สนับสนุนทั้งเรื่องการ ให้ไปอบรมเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์ท้องถิ่น เรื่องการ ทำปุ๋ยหมัก เรื่อง ขบวนการปลูกแบบถูกวิธีในการสร้างผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราได้จากการปลูกเนี่ยเราก็จะนำไปสี ที่โรงสีข้าวที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการประชารัฐนะครับ ข้าวที่เราได้สีออกมาเนี่ยเราก็จะเก็บไว้บริโภคส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็ จะออกจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัว จะเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ประโยชน์ที่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้รับนะครับจากโครงการประชารัฐจากโรงสีข้าวชุมชนนะครับทำให้สมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีการลดรายจ่ายนะครับหมู่บ้านมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เห็นประจักษ์แล้วว่ากองทุนหมู่บ้านและโครงการประชารัฐของบ้านคลองขุดนั้น สามารถพัฒนาต่อยอดในการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความสามัคคี และเป็นประโยชน์ให้กับคนในชุมชนได้จริงสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ และสมาชิกกองทุนหมู่บ้านคลองขุด ที่พาเรามาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ